มดแดงเป็นสัตว์ที่ชอบความสะอาดรักความสะอาดมากนะครับ นี่ที่เห็นในคลิปนะดูสิครับตัวเล็กๆแต่สามารถคาบ ชิ้นส่วนของแมลงนะครับ ที่มีขนาดใหญ่กว่าลำตัวนี่นี่นี่ดูดูชัดๆครับผมนะลากมาครับตัวเดียวนะครับนี่คือชิ้นส่วนปีกแล้วก็อกของตั๊กแตนนะครับไอ้เพื่อนก็คอยกระทุ้งคอยช่วยเป็นกำลังใจให้และรอจังหวะชาร์จครับนี่ดูนะครับโอ้โหนี่ไงชาร์จแล้วนี่แล้วก็โยนทิ้งลงไปสามัคคีกันดีมากทิ้งลงไปนี่ข้างล่างก็อ่ามีตัวช่วยเก็บกวาดนะครับนี่มาอีกแล้วมาแล้วอันนี้ชิ้นส่วนของหัวมั้งครับเนี่ยหัวตั๊กแตนโอ้แต่น้ำหนักเยอะครับสามตัวช่วยกันดันมานะครับดูสิครับมาถึงตรงนี้ขึ้นเนินไม่ไหวครับวางไว้ก่อนพักไว้ก่อน <laughs> นะโอ้สังเกตพฤติกรรมมดแดงนี่ชอบความสะอาดรักความสะอาดมากครับพี่น้องนี่นี่นี่ข้างล่างผมต้องคอยเก็บกวาดนะเห็นไหมเศษซากของตั๊กแตนครับอ่ะแล้วจะมีมดคันไฟมดตัวเล็กๆมาคอยเก็บช่วยผมอีกแรงหนึ่งนะครับ <laughs> นี่คอยกวาดครับอือหือเขารักสะอาดมาก เราก็เลยต้องคอยเก็บกวาดรังนี้สมบูรณ์มากครับดูสิครับเต็มอัดแน่น